พระมหาธานนท์ เวคชโย ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดยโสธร เมตตาเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการอุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้ว ตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดรุ่นที่ 2 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 กันยายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมกว่า 180 คน โดยทุกท่านจะได้เป็นตัวแทนของหลวงพ่อธัมมชโยและหมู่คณะ เพื่อนำกฐินไปถวายตามวัดต่างๆทั่วประเทศกว่า 30,000 วัด ดังนั้นทุกท่านจึงได้มาเข้ารับการอบรม เพื่อจะได้รับทราบข้อมูลของโครงการ รวมทั้งข้อปฏิบัติในการจัดงานทอดกฐินให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้งานบุญในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ซึ่งทุกท่านต่างมีความกระตือรือร้นที่จะทำหน้าที่ตัวแทนทอดกฐิน เพราะการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยาก นอกจากเป็นมหากาลทาน เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้ว ยังช่วยหลอมรวมใจพุทธบริษัทสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ช่วยย่อยกพระพุทธศาสนาให้สูงเด่น และเป็นการสนับสนุนการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้กว้างขวางไปสู่ใจมหาชนทั่วล่า ซึ่งทุกท่านต่างมีพร้อมอย่างเต็มร้อย เพื่อสารงานหลวงพ่อให้สำเร็จ เพื่อน้อมบูชาธรรม เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโยค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะกับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง ก็ได้จัดอบรมโครงการอุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้ว ตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยรุ่นที่ 2 โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อารัธนาศีลห้า ก่อนที่จะได้ไปประกอบพิธีห่มผ้าสบายแก้ว เพื่อจะได้เป็นอุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้ว ผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย ซึ่งการอบรมในครั้งนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีงามและทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่อุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วทุกท่าน จะได้บุญมหาศาลจากการตั้งใจทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำนั่งสมาธิ พร้อมทั้งได้บรรยายธรรมประวัติของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ประวัติของหลวงพ่อธัมมชโย และประวัติของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์โคนกยูง เพื่อให้ทุกท่านได้ระลึกถึงคุณูปการของท่าน ที่ได้ทุ่มเททำงานเพื่อพระพุทธศาสนามาโดยตลอดค่ะ ส่วนในภาคบ่ายพระอาจารย์ก็ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และนำนั่งสมาธิ ก่อนที่จะได้ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องเตรียมไปทอดกฐินยังวัดต่างๆ รวมทั้งรายละเอียดของโครงการ ซึ่งโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด ประจำปีพุทธศักราช 2567 จัดโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดย 1 วัดสามารถรับกฐินได้ 1 ครั้งใน 1 ปี ดังนั้นทุกท่านจึงมีความปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่จะได้มีส่วนร่วมในงานบุญใหญ่ครั้งนี้ กับโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด จากนั้นเป็นพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าร่วมอบรมในโครงการ ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ